สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้กับแนวทางของวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบ ปี หกหก นะครับผม เสียงอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ไปอาบน้ำ ตอนแรกทานข้าวเสร็จ ไปอาบน้ำ สระผมสระอะไรกลับมา อ้าว อ่า น้ำมูก มีน้ำมูก มีอะไรปวดหัวเลยทีนี้ เสียงเปลี่ยนเลย ก็เดี๋ยวจะทำคลิป เสียงอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยนะครับผม เหมือนจะเป็นหวัดแต่กินยาไปแล้ว ดักไว้ วันนี้ไปทำงานทั้งวันแล้ว เจอแดด เจอฝุ่น เจอ เสียงเปลี่ยนเลยอะ <laughs> ตอนแรกไม่เป็นไรนะ ตอนกินข้าวยังปกติอยู่ พอไปอาบน้ำกลับมาสักพักหนึ่งไม่เกินสิบนาที ทั้งจามทั้งอะไรไปหมดเลย <coughs> ครับผมเดี๋ยวเราจะสรุปผลของวันที่ สิบเก้า เนาะ ก่อนจะไปสรุปผลก็ฝากไว้กับบ้านชนทรัพย์นะครับผม เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมได้ตัวเลขแล้วอยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคเชฟหนุ่มก็ฝากไว้กับบ้านชนทรัพย์ กดที่ลิงก์ที่เชฟหนุ่มปักลิงก์ไว้ให้นะครับผมเป็นผู้สนับสนุนช่องเชฟหนุ่มนะครับผม สนใจก็ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะครับผมหรือว่าอยากเข้ากลุ่มไลน์ของเชฟหนุ่มนะครับ ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด แปด หก แปด สาม หก สอง แปด หนึ่ง นะครับผม วันนี้ทำคลิปเร็วเหมือนเดิมครับ ไปหลังจากไปรับจ้างทำฝ้ามา พรุ่งนี้ก็จะเข้าไร่ตัวเองแล้วก็ต้องรีบทำคลิปเพราะว่าต้องออกแต่เช้าเนาะ หวยลาวพัฒนานะครับผม ส่วนลาวพัฒนาเชฟหนุ่มจะลงให้ประมาณเที่ยงนะครับ ถ้ามีเวลาว่างเชฟหนุ่มก็จะลงให้ทุกงวด ถ้าไม่มีเวลาว่างเชฟหนุ่มก็จะบอกเนาะ เสียงจะไปได้ถึงขนาดไหนก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวสรุปผลของวันที่ สิบเก้า ก่อนนะครับผม วันที่ สิบเก้า เชฟหนุ่มให้เด่นที่ ศูนย์ สอง ห้า เก้า วิ่งลูดที่ศูนย์นะครับผม เฉพาะกิจออก แปด สาม ห้า กับ หก เจ็ด หก เจ็ด ไม่มา สาม ห้า ห้า สาม ไม่มา มีแค่ สอง ห้า เนาะ รอบแรกไม่เข้านะครับผม ส่วนรอบพิเศษออก หนึ่ง เอ สี่ หนึ่ง สาม กับ หนึ่ง ศูนย์ อันนี้ก็มา ศูนย์ ตัวเดียว อันนี้ก็ไม่มานะครับผม รอบปกติออก สาม ศูนย์ ห้า กับ ห้า เก้า เนี่ยครับมาแล้วครับผม ห้า เก้า เน้นๆ เต็มๆ แล้วก็ ศูนย์ ห้า นะครับผม ส่วนในกลุ่มเชฟหนุ่มบอกว่าให้เน้น ศูนย์ สอง อ่า ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สอง ห้า ห้า เก้า นะครับ ก็มาตัวในกลุ่มนะครับผม ส่วนสามตัวก็เกือบแตกเนาะ เชฟหนุ่มให้ สอง ศูนย์ ห้า ออก สาม ศูนย์ ห้า ก็เข้านะครับผม ศูนย์ ห้า กับ ห้า เก้า รอบ วี ไอ พี ออก เก้าสองเก้า กับ สามหนึ่ง สามหนึ่ง ไม่มี ส่วน สองเก้าเก้าสอง เข้าตัวกลับนะครับผม สามตัวก็เกือบแตกนะครับ ให้ เก้าสองห้า ออก เก้าสองเก้า เนาะ ตัวเด่นเชฟหนุ่มมา ศูนย์ มา สอง มา ห้า มานะครับผม เก้า มา วิ่งลูดศูนย์มานะครับ มาครบหมดทุกตัวนะครับผม เดี๋ยวไปชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบ เริ่มจะคัดจมูกมากขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวไปอาจจะพูดไม่ชัดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูต่อครับ ครับผม ส่วนวันที่ ยี่สิบ นะครับ ตัวเด่นที่เชฟหนุ่มคำนวณได้นะครับผม ยี่สิบ เดือนสิบ นะครับผม ปี หกหก นะครับผม ฮานอยวันนี้ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งก็ขอบคุณพี่ทางต่างประเทศนะครับผมที่ช่วยค่าสนับสนุนช่องมาวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เข้าก็มีโชคมีลาภไปกับเชฟหนุ่มเนาะ รวมสี่น้อยนะครับผม ใครจะไปทำเป็นห้าน้อยหกน้อยก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยครับผม สำหรับวันที่ เอ่อ ยี่สิบ ที่เชฟหนุ่มคำนวณได้นะครับผม ตัวเด่น ตัวเด่นเนาะ เด่นที่ สอง สาม ห้า แล้วก็เก้านะครับผม วิ่งลูด วิ่งลูด <coughs> วิ่งลูดที่สามนะครับผม จับชุดให้ก็จะเป็น สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า แล้วก็สอง หกนะครับ ของวันที่สิบเก้าโคตรมั่นใจเลยครับว่าจะศูนย์สองกับ อ่า ห้าเก้าเนาะ สามก็จะเป็น สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด แล้วก็สาม แปดนะครับ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ออกแล้วก็ออกอีกได้ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ส่วนเก้า ก็จะเป็น เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม แล้วก็เก้า สี่ ตัวเดิมนะครับผมที่ชุดเก้าเนาะ คู่เบิ้ลนะครับผม สอง สอง สาม สาม ห้า ห้า แล้วก็เก้า เก้านะครับ เมื่อวานมีเบิ้ลไหมของวันที่ ไม่มีเบิ้ลเลย วันนี้มั่นใจเบิ้ลแน่นอน ชุดสามตัวนะครับผม สามตัวของเราจัดไปที่ เก้า สาม ห้า ห้า แปด หนึ่ง สาม สอง ห้า แล้วก็ สอง สาม หนึ่ง นะครับผม ชุดสามตัวนะ เสียงก็จะไม่ไหว จมูกก็หายใจไม่ออก โอ้ ปวดหัว ครับผม สำหรับตัวเน้นตัวเด่นของเชฟหนุ่มวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบ เนาะ ให้ที่ วิ่งลูดที่สามนะครับผม วิ่งลูดที่สามตัวเดียว สอง สาม สาม ห้า ห้า เก้า อีกรอบครับผม แล้วก็เก้าสาม คู่เบิ้ลนะครับผม สามสาม มีเบิ้ลให้เห็นนะครับวันนี้วัน เก้าสามห้า ชุดสามตัวกับ สามสองห้านะครับผม ชุดสามตัวเนาะ ครับ มีอยู่ประมาณนี้เลยครับผม ชอบก็ตามไม่ชอบก็ฝากผ่านนะครับ ได้ตัวเลขไปแล้ว อยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคเชฟหนุ่มก็ฝากไว้กับบ้านชนทรัพย์อีกครั้งนะครับผม กดที่ลิงก์แล้วก็ แอดไลน์นะครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับผม มีโปรโมชั่นหลายๆอย่างให้เราได้ร่วมลงทุนร่วมเสี่ยงโชคนะครับ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวจะไม่ไหวแล้ว <laughs> พูดจะไม่ออกนะ ก็ขอให้ เอฟ ซี เชฟหนุ่มเฮงๆปังๆนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีนะครับ